เราจะมาแชร์เทคนิคการทำน้ำหมักกรดอะมิโนกันจากปุ๋ยเนื้อหมูถุงนี้ปุ๋ยเนื้อหมูของเรานะฮะหมักมาจากหมูนะครับทั้งตัว ซึ่งมีโปรตีนผสมอยู่ด้วย และแน่นอนครับโปรตีนนี้มีคุณค่าทางสารอาหารเยอะอันดับแรกพี่แฝดจะเอาปุ๋ยเนื้อหมูนะครับ ฉีกใส่ในนี้ก่อนเลยนะครับผ้าขาวบางเราได้ทดลองและค้นคว้านะครับความลับของผลิตภัณฑ์เรามาโดยตลอดนะครับเพื่อที่จะพัฒนาสิ่งที่ดีขึ้น เราได้ค้นพบว่าปุ๋ยเนื้อหมูเอาไปทำน้ำหมัก คือสุดยอดน้ำหมัก อี เอ็ม ที่มีกรดอะมิโนที่ดีมากจะเริ่มต้นใส่น้ำหมัก อี เอ็ม ครับขนาดหนึ่งลิตรก่อนนะครับในถุงนี้คือน้ำหมัก อี เอ็ม ขนาดหนึ่งลิตรนะฮะ อันนี้คือกากน้ำตาลขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่ไปเลย ชูบ เจมจนเจมจน ทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเอง คนนะครับคนอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเนื้อหมูลงไปนะให้คนก่อน คนให้ทุกอย่างเข้ากัน นี่คือปุ๋ยเนื้อหมูขนาด สองจุดห้า กิโลกรัมหนึ่งถุงนะครับผมเอาละเราใส่ผ้าขาวบางเราจะหย่อนลงไปแล้วนะ หย่อนลงไปเลยซึม กดเบาๆนะครับกดเบาๆพอดีเราไม่มีไม้พาย กดเบาๆครับกดลงไปให้เขาแช่ไปเลย ลงไปลงไป ลงไปเลยลงไปเลย ครับ กดนี้นะครับอ่าละ ทำแบบนี้นะ อ่าโอเค จากนั้นก็ทิ้งไว้นะครับ เป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อให้เกิดการหมักที่สมบูรณ์เดี๋ยวหนึ่งเดือนเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร